สวัสดีครับทุกคนวันนี้กินเที่ยวกับน้าอั๋นก็พามาที่วัดเขาช่องลมอีกแล้วนะครับ พาสายมูนะฮะเรา เสี่ยงนักเสี่ยงโชคทั้งหลายนะฮะ ก็มาไหว้ขอพรท่านทองล้นครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายทอดนะฮะภาพมุมสูงนะฮะ ของท่านทองล้นนะครับ วัดเขาช่องลมนะฮะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะฮะเป็น ความเชื่อของ แต่ละบุคคลนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ลานนะฮะพระ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ข้างๆโบสถ์มหาอุดนะฮะ ประชาชนมาเยอะมากวันนี้เป็นวันแม่นะครับ วันที่ 12 สิงหาคมนะฮะ ก็มาสักการะขอพรพระประธานในโบสถ์มหาอุดนะฮะ พระพุทธมหามุนีศรีบูรพานะครับ และก็ท้าวเวสสุวรรณท่านทองล้นนั่นเองนะฮะ ก็มีกระแสข่าวนะครับ นักเสี่ยงโชคมาไหว้ขอพรนะฮะได้โชคได้ลาภกัน อย่างเนืองแน่นเลยนะฮะก็เป็นกระแส มาตลอดนะฮะของทางวัดนะครับ มีความศรัทธานะจากประชาชนก็มากันแทบทุกวันนะฮะ แล้วก็ช่วงนี้ก็เปิดในช่วงดึกด้วยนะฮะถึงกลางคืนด้วยนะครับ ก็มาไหว้ขอพรได้นะฮะที่ท้าวเวสสุวรรณ นะหรือท่านทองล้นนะครับ แห่งวัดเขาช่องลมนะฮะ นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับ จากภาพมุมสูง นะครับของน้าอั๋นนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามน้าอั๋นไว้ด้วยนะครับ พาท่องเที่ยวนะครับ พาทำบุญวัดสวยๆนะฮะมาให้ชมกันนะฮะ ก็ฝากติดตามนะครับน้าอั๋นด้วยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนะฮะของทางวัดกันต่อนะฮะ ใคร สนใจที่จะเลี้ยงโรงทานนะครับ ก็ติดต่อทางเพจ วัดเขาช่องลมอำเภอศรีราชานะครับ ทางเพจได้เลยนะฮะ หรือจะติดต่อทางวัดนะครับ ที่เบอร์โทร 0641700645 นะฮะ ดูภาพโอ้โหรถเยอะมากครับวันนี้ เป็นวันเสาร์นะครับ เสาร์อาทิตย์นี่จะเยอะมากเลยนะครับ ก็มีแม่ค้านะครับ มาขายของทั้งสองฝั่งถนนเลยนะฮะฝั่งตรงข้ามเห็นไหมครับ ก็ มีรถเยอะเลยนะฮะ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ของเขาช่องลมนะฮะเป็นช่องระหว่างภูเขานะฮะป่าชมพู่นะครับ เขาเขียวนะฮะ รถกำลังไหลเข้ามากันอย่างเนืองแน่นครับ ในวันนี้ เป็นวันหยุดพาพ่อแม่นะฮะมาไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณที่วัดเขาช่องลมกันนะฮะในขณะนี้นะครับ และด้านหลังก็เป็น ภูเขานะครับที่มีพระธาตุมีพระให้เราขึ้นไปกราบไหว้ได้นะครับ ก็สามารถขับรถ นะฮะขึ้นมา ด้านบนได้เลยนะครับ บรรยากาศ เขียวชอุ่มเลยนะฮะในช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ก็จะมีทาง ลาดยางนะครับทำเสร็จหมดแล้วนะฮะของทางวัดได้ทำเสร็จแล้วนะ ก็มีบริการจุดประทัดนะครับถวายนะฮะในช่วงนี้นะฮะ ดูนะครับโอ้ประชาชนมาเยอะมากเลยนะในช่วงนี้นะครับมาไม่ขาดสาย นะฮะ ท่านใดสนใจนะฮะที่จะเช่าบูชานะครับท้าวเวสสุวรรณก็มีนะฮะที่จุด เช่าบูชาวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ อันนี้ก็เราบินขึ้นไปชมนะฮะ เป็นพระธาตุนะครับ อยู่ด้านบนนะฮะ ก็ไปดูกันนะฮะ ตอนแรกผมจะบินให้รอบ ภูเขาด้านหน้านู่นด้วยนะฮะ ก็สัญญาณขาดหายนะครับเนื่องจากบินไกลเกินนะฮะก็เลยต้องบิน ไว้เท่านี้ก่อนนะฮะดูพอได้เห็นนะครับเป็นพระธาตุนะเพราะว่าน้าอั๋นอยู่ด้านล่างนะครับไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเขานะครับพอขึ้นสัญญาณขาดหายก็เลยไม่ ที่จะบินต่อไปนะฮะ ก็สวยงดงามครับข้างบน มีพระธาตุมีมาชมวิวได้ครับขึ้นมาชมวิวกันนะฮะสวยงามเลยครับของวัดเขาช่องลมนะฮะ ครับก็เนี่ย เป็นภาพที่สวยงามนะฮะ ก็ฝากแชร์ด้วยนะครับบอกบุญนะครับเผยแผ่บารมีของทางวัดนะครับมาไหว้พระขอพรมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะฮะท่านทองล้นนะครับซึ่งก็ให้โชค มาหลายงวดติดแล้วนะฮะรางวัลที่1นะครับ สาธุชนนะครับก็มา ทำโรงทานนะครับใครที่มีโชคมีลาภก็มาทำโรงทานนะครับมาเลี้ยงมา แจกประชาชนกันต่อนะฮะแล้วก็มาขอโชคขอลาภกันนะฮะ แม่ค้าก็จะมีของขายอยู่ตลอดนะฮะ มาทานอาหารกันที่นี่ได้มาซื้อน้ำทานกันได้นะครับช่วยอุดหนุนแม่ค้านะครับช่วยอุดหนุนแม่ค้า ชาวบ้านในชุมชนนะที่นำของนำหน่อไม้นำผักนำอะไรต่างๆมาขายก็มีนะฮะ และนี่ก็คือภาพมุมสูงของโบสถ์ มหาอุดนะฮะ นี่ครับ วันนี้ประชาชนมาเยอะมากจริงๆครับ แน่นเลยนะฮะเนื่องจากเป็นวันหยุดด้วยแล้วใกล้กับวันที่16นะฮะที่จะออก ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะก็เลยมีนักเสี่ยงโชคมาขอเลขจากท่านทองล้นกันอย่างเนืองแน่นวัดเลยนะครับ และนั่นก็ฝาก ให้ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับขยะนะครับที่นำมาเลี้ยงโรงทานหรือกินจาก ถ้วยชามนะฮะที่เขานำมาเลี้ยงโรงทานก็ฝาก รักษาความสะอาดด้วยนะครับเก็บใส่ถุงอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ห้องน้ำนะครับช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดด้วยนะฮะน้ำห้องน้ำเรา สร้างใหม่มีหลายห้องเลยนะฮะ เป็นห้องน้ำที่สร้างด้วย งบประมาณจากสาธุชนช่วยกันร่วมบุญนะฮะร่วมกันก่อสร้างขึ้นมานะฮะเป็นห้องน้ำ ที่สวยมากเลยนะฮะแต่ยังไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ยัง ขอร่วมบริจาคนะฮะร่วมบุญกันสร้างห้องน้ำให้เสร็จนะฮะเป็นห้องน้ำที่สวยมากเลยนะฮะใครยัง เพื่อที่เราจะได้มาทำบุญทำ ทานแล้วก็ขอพรจากท่านทองล้นแล้วนะครับ เราจะได้มีห้องน้ำได้ใช้กันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับ ก็ฝากที่เข้ามาในวัดนะครับ ขับรถกันด้วย ความระมัดระวังนะครับ มีน้ำใจให้กันด้วยนะครับ เพราะรถ เยอะมากเลยนะฮะต่างคนก็ต่างจะไปก็ให้เกียรติกันหน่อยนะครับ ก็ ค่อยๆไปทีละคันนะครับ เข้าออกนะครับทางวัดนะครับน้าอั๋นนะครับ กินเที่ยวกับน้าอั๋นก็พามาชมวิววัดเขาช่องลมนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณปุ๋ยแม่น้ำทิพย์นะครับ ที่สนับสนุนเพจของน้าอั๋นนะครับน้าอั๋นก็ยังรับ ผู้ที่จะสนับสนุนเพจอยู่นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับทางข้อความนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ